เผยคอนเซปต์ใหม่ iPhone SE สาม คล้าย iPhone สิบ อาร์ คาดใช้จอ ห้าจุดหกเก้า นิ้ว พร้อมชิป เอ สิบห้า Bionic และรองรับ ห้าจี สวัสดีครับ ผมทีม IT FAST นะครับ วันนี้ผมก็มีโค้ดส่วนลดจาก Shopee มาแจกนะครับ สำหรับคนที่ช็อปผ่านแอปเท่านั้นนะครับ สนใจอะไรหรือเพิ่มเติม เดี๋ยวผมจะแปะโค้ดไว้ใต้คลิปนี้นะครับ เรียกว่ามีข้อมูลออกมาอย่างต่อเนื่องเลยนะครับ สำหรับ iPhone SE รุ่นที่ สาม ของทาง Apple ล่าสุดก็ได้มีการเผยภาพคอนเซปต์ตัวเครื่องโฉมใหม่ออกมาเพิ่มเติมแล้วครับ โดยภาพคอนเซปต์ของ iPhone SE สาม ในครั้งนี้ มีดีไซน์คล้ายกับ iPhone สิบ อาร์ คือมีหน้าจอแบบรอยบาก ตัวเครื่องขอบมน และมีกล้องหลังตัวเดียว และคาดว่าจะมีหน้าจอขนาดใหญ่ขึ้นเป็น ห้าจุดหกเก้า นิ้ว ใช้ชิป Apple เอ สิบสี่ Bionic หรืออาจจะเป็น เอ สิบห้า Bionic และรองรับการเชื่อมต่อบนเครือข่าย ห้าจี ด้วยครับ แต่ตอนนี้ยังไม่มีการยืนยันว่าจะมีการเปิดตัว iPhone SE สาม เร็วๆนี้นะครับ ยังไงคงต้องรอดูกันต่อไปละครับ ก่อนจบคลิปนี้ฝากกด subscribe กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ